รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ นี่คือแอดนามันนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ท่าเรือของอบจ.พังงานะคะ รายการในวันนี้เขาจะนำคุณผู้ชมเดินทางไปยังเกาะหมากน้อยนะคะสำหรับเกาะหมากน้อยนั้นก็เป็นเกาะเล็กๆเกาะหนึ่งของจังหวัดพังงานะคะ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 4 ตำบลเกาะปัญญีจังหวัดพังงานั่นเองค่ะ ซึ่งชุมชนที่นี่นะคะ เป็นชุมชนแบบดั้งเดิมนะคะ ไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะ แต่ว่าชาวบ้านก็จะนำพลังงานแสงอาทิตย์ แล้วก็เครื่องปั่นไฟขนาดเล็กของแต่ละครัวเรือน มาใช้ในการผลิตไฟฟ้านั่นเองค่ะ ติดตามจากรายการในวันนี้ได้เลยค่ะ สำหรับท่าเทียบเรือขององค์การบริหารจังหวัดพังงาที่นี่นะคะ สามารถที่จะไปยังเกาะต่างๆ ได้ถึง 3 เกาะนะคะเมื่อเป็นเกาะปัญญี เกาะหมากรวมทั้งเกาะไม้ไผ่ด้วยนะคะ ส่วนเกาะหมากก็จะไปกันวันนี้นะคะ ตรงด้านนี้เลยค่ะ ไปทางเส้นนี้นะคะประมาณ 20-30 นาทีตามมาเลยค่ะ เราใช้เวลาเดินทางจากท่าเรือองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงามุ่งหน้ามายังเกาะหมากด้วยเรือสปีดโบ๊ทใช้เวลาประมาณ 20-30 นาที แต่ถ้าหากใช้เรือหางยาวเรือรับจ้างทั่วไป จะใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 45 นาที ก็เดินทางมาถึงเกาะหมากแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงเกาะหมากน้อยแล้วนะคะสำหรับเกาะหมากน้อยนั้นก็เป็นเกาะเล็กๆนะคะ กว้าง 1 กิโลเมตร ยาว 3 กิโลเมตรนะคะ ที่นี่มีอนามัยมีโรงเรียนมีร้านขายของรวมถึงมีรีสอร์ทด้วยนะคะ ซึ่งชาวบ้านที่นี่ค่ะมีอาชีพทำประมงค้าขายนะคะ แล้วก็ทำสวนยางพารารวมถึงสวนมะพร้าวด้วยค่ะเดี๋ยวไปดูในหมู่บ้านกันค่ะตามมาค่ะ
ความเป็นอยู่ของชาวบ้าน ไม่ถึงกับจนมาก และก็รวยจนมาก แบบพอมีพอกินอ่ะ อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียง ทุกคนหนึ่ง ต้องมีทุกบ้านต้องมีเรือเป็นของตัวเอง เรือตัวเฉลี่ยแล้วลำทั้งเรือทั้งเครื่องก็ประมาณ100,000แล้วก็เครื่องมือประกอบการประมงแบบอวนกุ้ง อาชีพหลักจริงๆคือทำ กุ้งจะบวย แล้วก็ อวนปลา อวนปูทำปูม้า
นอกจากประมงแล้วก็อย่างอื่นก็มีค้าขาย นิดหน่อยแล้วก็มีสวนยางครับมีการทำสวนยางสวนมะพร้าวแต่เป็น คนส่วนน้อยครับ ส่วนใหญ่แล้วจะ ประกอบอาชีพประมงทั้ง กุ้งและก็ปลาครับอย่างปลานี่เราก็ใช้ เวลากลางคืนในการประกอบอาชีพอย่างกุ้งปูก็ใช้เวลากลางวันครับ
เกาะหมากน้อยมีประชากรทั้งหมด 430 ครัวเรือน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพประมงจับสัตว์น้ำ รองลงมาคือการทำสวนยางพาราและสวนมะพร้าว เกาะหมากน้อยเป็นชุมชนใกล้เมืองที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ เนื่องจากการวางระบบสายเคเบิลจากฝั่งข้ามไปยังเกาะหมากต้องใช้งบประมาณดำเนินการสูงมาก จังหวัดพังงาจึงแก้ปัญหาโดยการนำพลังงานทดแทน พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม มาผลิตกระแสไฟฟ้าในชุมชน
วันนี้ที่เรามาที่ หมู่บ้านเกาะหมากน้อยนะครับหมู่ที่ 4 ตำบลเกาะปัญญีนะครับ เป็นเขตปกครองของตำบลเกาะปัญญีประชากรที่นี่มีรวมทั้งสิ้นเนี่ย340 ครัวเรือนฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่อยู่ที่นี่341 ครัวเรือนเนี่ยไม่มีไฟฟ้าใช้ นะฮะ ไฟฟ้าได้ยังต่อภูมิภาคเนี่ยเรายังต่อมาไม่ถึงเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนทั้งหมดที่นี่เนี่ยต้องอาศัย แสงสว่างจากน้ำมันตะเกียง แต่ว่าปัจจุบันนี้ทางกระทรวงพลังงานนะครับก็ได้มาเข้ามาส่งเสริมโดยเฉพาะพลังงานจังหวัดเนี่ยได้เข้ามาส่งเสริมที่นี่นะครับในเรื่องของการใช้ ไฟฟ้าจากแผ่นโซลาร์เซลล์นะครับ
พลังงานทางเลือกอย่างแสงอาทิตย์เป็นสิ่งที่เข้ามาช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายจากเครื่องปั่นไฟดีเซล ให้ชาวบ้านชุมชนเกาะหมากน้อย มีน้ำจืดใช้ มีแสงไฟส่องสว่างบนเกาะที่ไฟฟ้ายังเข้ามาไม่ถึง ที่นี่ไม่มีน้ำประปาโชคดีที่ยังมีเครื่องปั่นไฟ และก็แผงโซลาร์เซลล์ที่สูบน้ำจากบ่อในชุมชนมาให้ชาวบ้านได้ใช้กันทุกครัวเรือน บริเวณตรงนี้นะคะจะเป็นบึงน้ำดิบที่ชาวบ้านในชุมชนนะคะนำไปเป็นน้ำดื่มน้ำใช้นะคะโดยชาวบ้านนะคะจะมีการต่อท่อน้ำนะคะโดยมีการติดเครื่องยนต์นะคะเพื่อมาสูบน้ำบริเวณในบึงนี้แหละค่ะไปเป็นใช้กันในครัวเรือน340 ครัวเรือนที่เกาะหมากน้อยที่นี่ค่ะ ชาวบ้านเล่าว่าเมื่อก่อนแต่ละครอบครัวต้องไปตักน้ำจากบ่อส่วนกลางที่ได้จากตาน้ำธรรมชาติมาไว้ใช้วันละหลายๆเที่ยว ซึ่งอยู่ค่อนข้างไกลและลำบากมากพอสมควร จากนั้นได้ดำเนินการขุดสระกักน้ำฝนและตาน้ำธรรมชาติที่ผุดขึ้นมาเพื่อแจกจ่ายให้กับชาวบ้าน ในระบบประปาหมู่บ้านแบบเหมาจ่ายโดยใช้เครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ที่อาศัยกระแสไฟฟ้าจากเครื่องปั่นไฟแบบดีเซลที่ทำให้ชาวบ้านได้รับความสะดวกมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องแบกรับภาระค่าน้ำมันในราคาเฉลี่ยสูงถึง500 บาทต่อเดือนเช่นกัน อีกทั้งยังมีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆจากภาวะราคาน้ำมันในตลาดโลกด้วยค่ะ เพื่อให้ชาวบ้านในชุมชนเกาะหมากน้อยนะคะได้มีไฟฟ้าใช้อย่างเพียงพอนะคะกระทรวงพลังงานค่ะจึงมีโครงการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานลมขนาด 5 กิโลวัตต์นะคะเพื่อให้ชาวบ้านในชุมชนนั้นได้มีไฟฟ้าใช้อย่างเพียงพอในยามค่ำคืนค่ะ
ประโยชน์ของ แผ่นโซลาร์เซลล์ก็ดี หรือว่ากังหันลมเนี่ยเป็นพลังงานที่สะอาด แล้ว การลงทุนก็ไม่สูงมากนักนะครับ แล้วก็ยังเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนที่นี่ ไฟในส่วนที่เหลือก็บ้านใกล้เคียงก็สามารถที่จะต่อไปใช้ได้ กังหันลมต้นหนึ่งเนี่ยก็สามารถที่จะต่อหลอดไฟไปได้ ให้เป็นหลอด LED ยาวนะครับ ก็ประมาณสัก 20 หลอด นะครับ ก็ใช้ได้ประมาณ 20 ครัวเรือน
เดี๋ยวเราจะเข้าไปในหมู่บ้านเกาะหมากไปดูวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านที่นี่ รวมถึงการนำพลังงานจากแสงอาทิตย์และกังหันลมมาใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าเพื่อให้แสงสว่างในชุมชนกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงที่โรงเรียนเกาะหมากน้อยนะคะซึ่งเป็นโรงเรียนแห่งเดียวของชุมชนที่นี่นะคะสำหรับโรงเรียนที่นี่นะคะมีนักเรียนโดยประมาณ200กว่าคนค่ะซึ่งเป็นนักเรียนชั้นป.1 ถึงป.6 และม.1 ถึงม.3 นะคะที่นี้จะมีการนำแผงโซลาร์เซลล์มาใช้นะคะเพื่อให้น้องๆนั้นได้มีไฟฟ้าใช้เป็นการเรียนการสอนของโรงเรียนนั่นเองค่ะ
สำหรับระบบผลิตไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์หรือว่าเราเรียกว่าพลังงานแสงอาทิตย์แห่งนี้นะครับ ทางกระทรวงพลังงานโดยกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานนะครับ ก็เข้ามาดำเนินการติดตั้ง นะครับระบบโซลาร์เซลล์เพื่อผลิตไฟฟ้านะครับสำหรับใช้ในการเรียนการสอนของโรงเรียนเกาะหมากน้อยแห่งนี้นะครับเมื่อเดือนมีนาคม 2546 นะครับภาพรวมชุมชนเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่เกาะใช่ไหมครับแน่นอนว่าสาธารณูปโภคพื้นฐานเช่นไฟฟ้าประปาเดิมก็คือไม่มีนะครับทางรัฐบาลได้มอบหมายให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับที่เราเรียกว่า PEA เนี่ย ก็จัดทำโครงการโซล่าโฮมนะครับก็คือติดตั้งโซล่าเซลล์จากพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อ ให้แสงสว่างนะครับสำหรับครัวเรือนนะครับก็จำนวน 200 กว่าชุดนะครับเมื่อปี 2549 ก็เป็นการที่จะช่วยให้ชาวบ้านได้มีแสงสว่างนะครับใช้ในยามค่ำคืน
จากการที่จังหวัดพังงาเข้ามาดำเนินการเรื่องพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานสะอาดทดแทนกระแสไฟฟ้า ส่งผลให้ชาวบ้านมีความสุข และพึงพอใจกับพลังงานจากธรรมชาติมากยิ่งขึ้น
ความพึงพอใจของพี่น้องประชาชนก็ต้องดีเลยฮะต้องดีใจ นะครับเพราะว่า ปกติเนี่ยเอาเป็นว่าค่าใช้จ่ายที่มันลดลงไปเนี่ยนะครับผมว่าพี่น้องประชาชนเขาก็เดือดร้อนถ้าเขาต้องใช้จ่ายมากงั้นครัวเรือนหนึ่งที่ ทุกวันนี้ครัวเรือนเนี่ยนะฮะจากเดิมที่เราเก็บค่าน้ำค่าประปาเนี่ยสูงใช่ไหมครับวันนี้เขาจ่ายแค่ครัวเรือนละ25 บาท ต่อเดือน นะก็ลดรายจ่ายได้เยอะอนาคตข้างหน้านะครับอนาคตข้างหน้านี่ก็เป็นเรื่องของ ทางจังหวัดตรงต้องไปกำหนดยุทธศาสตร์ที่จะมาดูแลพี่น้องที่อยู่บนเกาะหมากน้อยนะครับว่าในส่วนที่เหลือเนี่ย เราจะสามารถที่จะ ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ตรงพื้นที่ไหนที่เหมาะสมแล้วก็ ให้บริการกับพี่น้องประชาชน ผมคิดว่า ในปีต่อไปเราคงต้องคิดในเรื่องนี้ให้มากขึ้น อย่างน้อยเราก็ได้ save ในเรื่องของมลภาวะ แล้วพี่น้องประชาชนก็ได้รับความสะดวกสบายครับ
ทุกหลังคาเรือนบนเกาะหมากจะติดตั้งแผงโซลาร์โฮมไว้บนหลังคาบ้านเพื่อให้แสงสว่างในครัวเรือนทดแทนกระแสไฟฟ้าที่ยังเดินทางมาไม่ถึงชุมชน บนหลังคาบ้านของแต่ละบ้านที่ชุมชนบ้านเกาะหมากที่นี่นะคะจะมีการติดตั้งแผงผลิตกระแสไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ที่เรียกว่าระบบโซลาร์โฮมค่ะอยู่ประจำแต่ละบ้านนะคะโดยอาศัยกลไกการดูดซับความเข้มของแสงที่แผงรับพลังงานแสงอาทิตย์ที่จะมีระบบแปลงพลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้าที่สามารถนำกระแสไฟฟ้ามาใช้ได้ทันทีค่ะ ส่วนใหญ่นำมาใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าเล็กๆนะคะอย่างเช่นพัดลมหลอดไฟโทรทัศน์นะคะและที่สำคัญที่สุดก็คือเครื่องสูบน้ำประจำบ้านนั่นเองค่ะเพราะว่านอกจากชุมชนที่นี่จะไม่มีไฟฟ้าใช้แล้วนะคะยังไม่มีน้ำประปาใช้อีกด้วยค่ะ
เมื่อก่อนตอนเริ่มต้นจะมีเมื่อก่อนใช้ตะเกียงครับมีตะเกียงใช้น้ำมันก๊าซแล้วก็น้ำมันโซล่าก็แล้วแต่สะดวกแต่ละคนแต่พอมาระยะหลังๆนี่ก็ อาจจะมีเป็นแบตเตอรี่เขาขายตามท้องตลาดก็เลยเอามา ใช้เป็นแสงสว่างในตอนกลางคืนก็มีทีวีเข้ามาบ้างเล็กน้อย เวลาจะไปพอแบตหมดไฟเนี่ยต้องไปชาร์จที่ข้างบนพอยุคหลังๆมาก็ใช้เครื่องปั่นไฟครับเครื่องปั่นไฟ ก็ มันก็น้ำมันมันก็แพงครับ มันก็มี เมื่อก่อนมันก็มีอยู่หลายบ้าน น้ำมันคืนหนึ่งก็ใช้น้ำมันประมาณไม่น้อยกว่าลิตรนะครับต่อหนึ่งคืนนะครับใช้ประมาณสัก3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงมันก็ลิตรหนึ่งมันก็หมดเลยครับอย่างบ้านผมพอได้แผงโซลาร์เซลล์มาในตอนใหม่ๆนะผมก็หยุดใช้ไปเลยเครื่องปั่นไฟหยุดใช้บางคนก็ขายไปเลย คือรู้สึกว่ามันเป็นความภาคภูมิใจที่ไม่มีเสียงเครื่องยนต์ดังแต่เรามีไฟฟ้าใช้แล้วก็ มันใช้ได้ตลอดทั้งคืนนะครับ อย่างแบตเตอรี่ยังใหม่อยู่เนี้ยมันก็ใช้ได้ตลอดทั้งคืนจะในตอนดึกๆเราก็ตื่นขึ้นมาตอนไหนเราก็เปิดสวิตช์มันก็ใช้ได้เลยแต่ถ้าเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยมีเครื่องปั่นไฟ คิดจะไปติดไฟที่ต้องไปออกไปปั่นเครื่องอะ มันก็ไม่สะดวกแน่นอนใช้ได้เฉพาะตอนหัวค่ำอย่างเดียวหลังจากนั้นก็ใช้ไม่ได้แล้วแต่พอได้โซล่าโฮมมาเนี่ย แม้แต่กลางวันเราก็ยังมีโทรทัศน์ได้ดูครับมันก็ดีกว่าเยอะทุกคนก็โอ้โห happy ครับตอนนั้น happy ครับ
ชาวบ้านเล่าให้ฟังต่อว่า เมื่อก่อนชุมชนมีขยะจากครัวเรือนเป็นจำนวนมาก แต่ชาวบ้านได้พลิกวิกฤตขยะอินทรีย์ในชุมชนให้มีมูลค่าเป็นก๊าซชีวภาพ นำมาใช้ทดแทนการนำเข้า แก๊สสำหรับหุงต้มจากโลกภายนอกได้เป็นอย่างดีค่ะ
อันนี้คือ แก๊สชีวภาพครับ แก๊สชีวภาพที่ทำมาจาก ของที่เหลือใช้จากครัวเรือนครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เหลือใช้ที่เราไม่กินแล้วเราก็เอามาใส่ในถังนี้เกิดเป็นแก๊สใช้ในครัวเรือนได้ บางบ้านอาจจะมีถังหมักสักหนึ่งบางบ้านอาจจะมีสักสองแล้วแต่ คนที่เขาคิดว่าพอหรือยัง ถ้าไม่พอก็อาจจะเพิ่มได้เพราะว่า ยังมีเหลืออยู่บ้างนะจาก เนี่ยอย่างที่เห็นก็เป็นของ มอทักษิณและก็ร่วมกับไทยออยล์ที่เขาลงทุนมาให้ครับจริงๆแล้วตัวนี้เป็นความภาคภูมิใจมากนะครับเพราะว่าปกติแล้วคนเราถ้าจะใช้ หุงข้าวใช้ไฟใช้ความร้อนอย่างเงี้ยมันจะต้องมีถ่านมีไม้ฟืน เรื่องแก๊สนี้แน่นอนจะต้องซื้อแต่พอมาเป็นอย่างนี้แล้วคือโดนสนับสนุนกับแก๊สชีวภาพจากอันนี้จากอาจารย์อุษาครับเป็นคนที่นำร่องมาเลยอาจารย์อุษาของมหาลัยทักษิณครับวิทยาเขตพัทลุงครับ ก็ มันก็กลายเป็นแก๊สที่เราไม่ต้องซื้อถือว่าเป็นความภาคภูมิใจมากเลยครับ
เพื่อให้ชาวบ้านได้มีพลังงานไฟฟ้าใช้อย่างยั่งยืน จังหวัดพังงาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจในการจัดหาพลังงานทดแทนมาสู่ชุมชนเกาะหมาก และผลักดันให้ชุมชนมีไฟฟ้าใช้ต่อไปอย่างยั่งยืนในอนาคตด้วย
ทาง จังหวัดพังงานะครับโดยสำนักงานพลังงานจังหวัดพังงาเนี่ยก็ได้จัดทำโครงการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์เพื่อสูบน้ำนะครับโดยแบ่งออกเป็น2ส่วน ส่วนแรกก็คือกระทรวงสนับสนุนงบโดยการเงินสนับสนุนของ UNDP นะครับองค์การสหประชาชาตินะครับ ก็ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ให้ จำนวน 3.88 กิโลวัตต์นะครับเพื่อมาสูบน้ำนะครับแล้วก็ในปีเดียวกันนั่นเองจังหวัดพังงานะครับได้สนับสนุนงบ ยุทธศาสตร์พัฒนาจังหวัด สนับสนุนระบบโซลาร์เซลล์ผลิตไฟฟ้าเพื่อสูบน้ำอีก 1.4 กิโลวัตต์นะครับ ทั้งสองระบบนี้สามารถ สูบน้ำให้บริการชาวบ้านทั้งเกาะซึ่งเดิมในครั้งแรกนี้ใช้ได้ประมาณ170 ครัวเรือนนะครับ แล้วก็ไม่เต็มที่นะครับ จาก2ระบบดังกล่าวนี้ก็ทำให้สามารถที่ให้บริการชาวบ้านทั่วทั้งเกาะประมาณ340 ครัวเรือนนะครับ
การที่จะใช้ไฟฟ้า จาก ภูมิภาคต่อเข้ามาเนี่ยนะครับภูมิภาคเนี่ยก็เป็นรัฐวิสาหกิจ เพราะฉะนั้น การลงสายเคเบิลมันลงทุนสูงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงต้องอาศัยเวลานะครับรอความพร้อมของไฟฟ้า แต่ว่าในอนาคตก็มีโครงการที่จะเข้ามาแล้วนะฮะมีการสำรวจแล้ว ในเร็วๆนี้ก็คงจะเข้ามา แต่ว่า ถ้าจะรอวันนั้นเนี่ย เราจะมอบสิ่งนี้ให้เขาก่อน เพื่อที่จะอำนวยความสะดวก นะครับและให้บริการกับพี่น้องประชาชน สิ่งที่อยากจะฝากกับผู้ชมทางบ้านก็คือ ผมอยากให้มาสัมผัสที่นี่นะครับว่า ความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวเกาะหมากน้อยเนี่ยลำบากขนาดไหน การที่ไม่มีพลังงาน ไฟฟ้าไม่มีไฟฟ้าใช้เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าวันนี้เนี่ยเราพยายาม ทำทุกอย่างโดยเฉพาะพลังงานสะอาดนะครับ พลังงานที่เกิดจากกระแสลมก็ดี หรือว่า พลังงานจากแสงอาทิตย์ นะครับ ที่จะให้กับพี่น้องประชาชนนั้นฝากกับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ว่าที่อยู่ทางบ้านที่อยู่แบบสะดวกสบายที่ใช้พลังงานจาก การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ดี หรือใช้จาก เชื้อเพลิงต่างๆ ทั้งก๊าซทั้งน้ำมันเนี่ยนะครับ ถ้าประหยัดได้นะครับ ผมอยากให้นึกถึงความลำบากของคนที่นี่นะครับ อย่าใช้แบบสุรุ่ยสุร่ายอะไรที่เซฟได้นะครับ ประหยัดได้ก็ควรช่วยประหยัดเพื่อให้พลังงานเนี่ยมันใช้ได้ต่อไปในอนาคตถึงลูกถึงหลาน นะครับ อยากให้ช่วยกันประหยัดพลังงาน เพราะมาที่นี่แล้วพี่น้องประชาชนที่นี่ลำบากจริงๆ นะครับ
วันนี้เราก็เห็นแล้วว่าสิ่งที่ชาวบ้านในชุมชนเกาะหมากมีก็คือ ความพยายามที่จะดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ทั้งในเรื่องของการประหยัดพลังงาน รวมถึงการนำของเสียกลับมาใช้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม ที่สำคัญชุมชนบนเกาะหมากน้อย คือชุมชนที่รู้ค่าของพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม พลังงานทดแทน ที่จะมาช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวบ้าน 340 หลังคาเรือน ให้มีชีวิตที่สมบูรณ์ มีไฟฟ้าให้แสงสว่างในยามค่ำคืน เหมือนดังเช่นชุมชนอื่นทั่วไปค่ะ ชุมชนเกาะหมากน้อยนะคะ เป็นชุมชนเล็กๆ บนเกาะฝั่งทะเล Andaman จังหวัดพังงาค่ะ ที่อยู่ไม่ไกลจากแหล่งท่องเที่ยวสำคัญอย่างเกาะปัญญีนะคะ ซึ่งวิถีชีวิตของผู้คนในชุมชนที่นี่นะคะ เป็นเลือดนักสู้ค่ะ ที่ไม่ยอมจำนนต่อปัญหา จึงพัฒนาให้ชุมชนเล็ก ๆ ที่นี่นะคะ เต็มไปด้วยชุมชนตัวอย่างค่ะ ด้านการอนุรักษ์ด้วยการพลิกวิกฤตของขยะในพื้นที่นะคะ รวมถึงการนำพลังงานทดแทนมาใช้นะคะ มีการใช้ก๊าซชีวภาพนำมาใช้ทดแทนการนำเข้าแก๊สสำหรับหุงต้มให้เป็นอย่างดีค่ะ และนี่คือตัวอย่างที่เข้มแข็งของชาวบ้านที่นี่ สวัสดีค่ะ